ครับช่อง YouTube Channel นะครับสำหรับวันจันทร์ที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคริสตศักราช สองพันยี่สิบ หรือ สองพันยี่สิบ นะครับทักทายอีกครั้งน่าจะเป็น อี พี ที่ ห้า นะครับถ้าทายไม่ผิดนะนะครับทักทายทักทายนะครับท่านสามารถไปดูย้อนหลังได้นะครับนะตอนนี้เวลากี่โมงแล้วเดี๋ยวผมเช็คดูให้นะครับสามารถไปดูย้อนหลังได้นะครับเวลาเวลาตอนนี้นะครับห้าทุ่มยี่สิบแปดนาทีนะครับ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 พิมพ์อย่างนี้นะครับหนึ่งแชร์แล้วนะคะยี่สิบสี่คือชีวิตชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาให้ชัดเจนด้วยนะครับนะครับรักกันฝากแชร์นะครับคุณลูกดวงที่น่ารักครับรักกันฝากแชร์เนาะนะครับเป็นกำลังใจให้ครับใครเหนื่อยใครท้อแท้คือหมอภัทรดูดวงเป็นกลางที่สุดนะครับฉะนั้นบางครั้งคำพูดอาจจะกระทบกระเทือนท่านบ้างนะครับก็ต้องขออภัยนะบางคนเอ้ยหมอภัทรดูทำไมคือบางคนอยากได้แฟนกลับคืนมาอะไรอย่างเงี้ยหมอภัทรดูตามดวงนะครับหมอภัทรอาจจะไม่ดูดวงตามเอาใจเราเท่าไหร่นะครับนะครับแต่ก็เป็นกำลังใจให้นะครับผมหมอภัทรรู้ว่าหลายคนก็ มีความทุกข์นะครับอย่างเช่นน้องอะไรน้องเฟิร์นนะน้องเฟิร์นอะไรอย่างนี้นะครับเนาะนะครับนะสู้ๆนะสู้ๆนะทุกคนนะครับ อิงคะ ลูกอิงต้องพิมพ์คำว่ายิปซีคือชีวิตชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีมานะลูกนะครับนะครับตัวคนเดียวนกนะวันพุธปีเถาะนะครับภายในเดือนนี้จะใช้หนี้หมดไหมคะ ไม่เป็นไรนะครับคนที่คนที่ไม่รู้คืออย่างเงี้ยผมบอกให้พิมพ์คำว่ายิปซีคือชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ท่านเอาเท่าที่รู้ตกหล่นเล็กๆน้อยไม่เป็นไรนะครับตกลงตกหล่นเล็กน้อยไม่เป็นไรผมไม่ได้เคร่งขนาดนั้นนะครับอย่าอย่าอย่าไปตกใจว่าเอ๊ะบางคนขาดวันเกิดบางคนขาดราศีเกิดหรือขาดปีนักษัตริย์เกิดเอาเท่าที่พิมพ์ได้แล้วกันเนาะอย่าไม่ต้องไปตกใจนะครับ ตัวคนเดียววันพุธวิเถาะ จะใช้หนี้หมดไหมภายในเดือนนี้ไม่หมดครับไม่หมดต้องขออภัยต้องตอบอย่างนี้นะครับไม่หมดนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับคืนนี้ก็สวดมนต์ไหว้พระแผ่เมตตาก่อนแล้วกันเนาะอะไรอะไรจะดีขึ้นนะคะหนูเกิดปีกุลนะครับหนูอย่าลืมพิมพ์คำยิปซีคือชีวิตนะหกเมษาวันพุธนะครับชื่อเล่นชื่อหนุ่ยค่ะคำถามของหนูคืออะไรคะเมทินีอ่อนมิ่ง <laughs> นะครับ ตัวคนเดียวนะครับสู้ๆนะครับตาลยิปซีคือชีวิตสิบหก ศูนย์หกสามสี่วันอาทิตย์ปีมะแม่เรื่องความรักตอนนี้โสดค่ะคนที่เราสนใจเขาจะสนใจเราไหมครับอืม ตอบยังไงดีวะ อืม เอางี้ หมอภัทรมี keyword คือไพ่มันไม่บอกอะไรชัดเจนบอสบอกว่าวิธีการเราไปพูดคุยกับเขาดูซิว่าเขานั้นเพราะว่าไพ่ขึ้นจัสสิกนะเขานั้น มีการตอบรับเราไปในเชิงบวกไหมถ้าเป็นโดยเฉพาะถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยถ้าเขารักและชอบเราเนี่ยเขาต้องถามสารพัดทุกสิ่งเราเราเข้าไปเป็นมิตรภาพลองคุยเขาเออสบายดีไม่ทำงงทำงานเราลองพูดคุยเขาดีๆก่อนดูว่าจากนี้ไปสองเดือนเนี่ยเขามีปฏิกิริยาที่โต้โต้ตอบเราบ้างไหมเพราะว่าเด็กยกเหรียญแปลว่าเขายังมองหาคน เขายังมองหาความรักอยู่ตลอดเวลาอยู่นะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้ลองใช้วิธีนี้ดูนะหมอภัทรอาจจะตอบตรงๆไม่ได้คือหมอภัทรไม่ไม่ทราบตรงนั้นจริงแต่หมอภัทรแค่บอกวิธีและคำตอบว่าเขาสนใจเราไหมได้โดยใช้วิธีนี้นะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับนะครับ นะครับอืม เรียนต่อขนตาจะดีไหมอุ้ยทำไมวันนี้คนเข้ามาดูดวงเยอะจังเลยล่ะพอหมอพัดบอกจะลงเรือคนเข้ามาดูดวงเยอะมากๆเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรสู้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 นะครับ คืออย่างนี้น้องบุ๊กน้องบุ๊กพูดถูกครับบอกว่าให้ปักหมุดอ่าอ่าวิธีการตอบสอบถามคือคืออย่างเงี้ยหมอพัดเคยทำหมดแล้วครับลูก คือพอปักหมุดแล้วก็เท่านั้น <laughs> บางคนเขาไม่ได้อ่านเพราะว่าเขาไม่มีประสบการณ์บางคนเข้ามาใหม่เขาก็เห็นเราดูดวงดึงดูดเขาก็ต้องการในสิ่งที่เขาอยากรู้เลยอะแต่ก่อนหมอพัดก็ปักหมุดอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าบางทีก็ปักก็ไม่เห็นบางคนก็บางคนเขาก็ไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมคือไอ้ปักหมุดเนี่ยไม่เห็นทุกคนนะ ปักหมุดเนี่ยหมอหมอพัดเชื่อว่าหลายคนก็เห็นบางคนก็ไม่เห็นนะมันมีหลากหลายนะลูกนะไม่เป็นไรหรอกหมอพัดเหนื่อยหน่อยแต่ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะลูกขอบคุณมากครับน้องบุ๊กที่ที่บอกว่าให้ปักหมุดนะครับ นะครับก็ก็คือหมอพัดทำหมดแล้วนะจริงๆน่ะมันจะมีลูกสาวหมอพัดมาพิมพ์อยู่มาพิมพ์อยู่เรื่อยๆที่เพจนะแต่ว่าช่วงนี้ธรรมดาแหละลูกสาวหมอพัดเป็นสาวแล้วก็ มีงานเยอะด้วยแล้วก็ช่วงนี้ก็ต้องไปปลอบประโลมหนุ่มคือหนุ่มก็กลัวกลัวสาวทิ้งอะไรเงี้ยคือลูกสาวหมอพัดน่ารักไงแล้วก็มีหนุ่มมาจีบเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องทำใจหน่อย <laughs> นะครับ เพจลูกสาวหมอพัดนะอมยิ้มทาดอทไดอารี่นะไปกดดูดวงได้อ่าไปกดดูดวงได้คำถามละยี่สิบสองบาทหรือเวลานางไลฟ์สดไปตามนางนางน่ารักนางเป็นคนที่พูดเพราะมากแล้วก็ตอบคำถามได้เก่งมากไม่เหมือนหมอพัดนะปากหมาหมานะครับขอบคุณน้องบุ๊กมากที่ให้ที่ให้รายละเอียดมาจริงหมอพัดทำหมดแล้วนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับแต่ อย่างที่บอกแหละว่า ทำปัจจุบันนี่แหละก็คือเดี๋ยวแต่จริงๆลูกสาวก็ทำอยู่เป็นระยะระยะนะแต่ว่า ตอนนี้ปักหมุดไว้ที่เลขที่บัญชีไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเพราะว่าพิมพ์เพราะว่าพิมพ์ไปคนเขาก็ คือเขาเข้ามาใหม่เนี่ยเขาไม่มีประสบการณ์เขาก็ต้องการที่จะรู้คำตอบของเขาประมาณนั้นนะครับเนาะขอบคุณมากน้องบุ๊คครับความเห็นความคิดเห็นดีครับน้องบุ๊คครับนะนะครับนั่นคือสิ่งบอกไว้นะครับนะ ขอบคุณมากครับอืม น้องเมทินีชีวิตช่วงนี้จะดีขึ้นไหมจะจะได้คน จะได้คนที่ระหว่างไว้ไหมจะเลือกค้าขายเดี๋ยวเดี๋ยว น้องเมทินีดวงชีวิตคู่ปีนี้จะดีขึ้นไหมเหรอ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับส่วนเรื่องการค้าขายเดี๋ยวถามคำถามหน้านะเวลาถามคำถามหน้าน้องเมทินีถามไงเดี๋ยวว่าสอง ยี่สิบสี่คือชีวิตชื่อเล่นชื่อเมทินีวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาให้ชัดเจนนะครับขอบคุณน้องบุ๊กนะครับที่ให้อ่าสิ่งที่ดีๆมาและข้อคิดเห็นที่ดีๆมาน้องบุ๊กก็ให้ข้อให้ข้อคิดเห็นที่ดีงามมา มามามากนะเดี๋ยวถ้ามันแข็งแกร่งมากกว่านี้จะทำตามน้องบุ๊กแต่เคยทำแล้วปรากฏว่า ลูกดวงที่เข้ามาเขาก็ไม่ค่อยอ่านกันเหมือนเดิมนะครับ เอ่อ ต่อมานะครับนะครับเจนเจแจนนะครับวันอังคารที่ยี่สิบหกมกราคมสองห้าปีจอนะครับสามีที่เลิกกันไปสองเดือนจะกลับมาใหม่นะครับก็ ลองติดต่อสื่อสารเขาบ้างผมคิดว่า อีกสองเดือนภายในสองเดือนนี้หมายถึงเมื่อกี้เขาเขาเลิกไปสองเดือนแล้วใช่ไหมเราพยายามติดต่อสื่อสารเขาภายในสองนับจากวันนี้ไปภายในสองเดือนนี้หมอภัทรคิดว่าน่าจะมีข่าวดีหรืออะไรที่ลงตัวหรือทิศทางที่เป็นในเชิงบวกกับเราบ้างนะครับยังไงก็ขอให้อืมให้พูดคุยกันได้ดีๆหรือขอให้เขากลับมาหรือมีสิ่งที่เป็นการตัดสินใจบนพื้นฐานความถูกต้องแล้วก็เจอความโชคดีเข้ามานะคุณเจนเจนนี่นะครับเป็นกำลังใจให้เนาะนะครับพอไพ่ขึ้นถ้วยคู่แปลว่าน่าจะมีสิทธิ์ลุ้นนะครับเรื่องการกลับคืนมานะครับนะครับเรื่องการเรียนต่อขนตานะครับเรียนได้นะครับถือว่าดีมากเลยนะครับน้องเฟิร์นเรียนเถอะนะครับนะครับแชร์แล้วนะคะยี่สิบสี่คือชีวิตน้องแนนวันศุกร์ที่ยี่สิบเก้า ศูนย์หกสามสามปีมะเมียแฟนเก่าเลิกกันไปคิดยังไงกับเราจะกลับคืนมาไหมยัง หนูลองพูดคุยลองลองพูดคุยกับเขาลองเหมือนกับเขาอะ ถ้าคะแนนหนูอะเหมือนประมาณอยู่ประมาณ สี่จุดห้า คะแนนอะเขายังลังกะเลอยู่เขายังคิดอะไรสับสนในหัวสมองอยู่เขายังจะมองหาคนอื่นเขายังกลัวนู่นกลัวนี่เขายังอะไรที่ยังไม่ชัวร์ครับทางนั้นถามว่าเขาจะกลับคืนมาไหม เราเป็นสะพานอ่าหรือเป็นตัวสื่อเชื่อมต่อเขาลองทักทายเขาดูดีกว่าเนาะทักทายเขาดูนะเผื่อเขาจะคิดได้นะครับฉะนั้นยังพอมีสิทธิ์ลุ้นอยู่บ้างมินิมินินะครับนะครับกดหัวใจรัวๆนะครับกดหัวใจรัวๆนะครับ นะศูนย์ สาม ห้า สาม แปด ห้า สาม สอง สาม หกนะร่วมด้วยช่วยกันค่าอินเทอร์เน็ตค่าอาหารน้องหมาน้องแมวสำหรับท่านที่อยากจะช่วยนะครับหมอภัทรก็ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่จริงๆจะลงนานแล้วแต่วันนี้ทำไมคนเยอะ <laughs> อ่ะตัวคนเดียวนะครับวันพุธนะครับชื่อนกละสองนะวันพุธนะวันพุธ วันที่เป็นวันบุญที่สุดนะคือวันพุธนะครับ วันดาวบาปคือวันเสาร์กับวันอังคารแต่หมอชอบคือวันเสาร์กับวันอังคารเพราะว่าวันเสาร์วันอังคารคือดาวโจรดาวโจรเป็นวันที่บุกมากหมอภัทรอยากมีแฟนวันอังคารสุดๆกับวันเสาร์นะครับเพราะหมอภัทรเกิดวันอาทิตย์นะครับนั่นคือตามตำราหมอภัทรเกิดวันจันทร์แต่จริงหมอภัทรเกิดวันอาทิตย์หมอภัทรเลยอยากจะได้แฟนวันเสาร์กับวันอังคารมากมากที่สุดคือวันอังคารเพราะว่า เขาสั่งเราได้เขาทำให้เรารวยได้อันนี้พูดเตลิดไปแล้วอ่ะมาที่ดีกว่าวันพุธปีเถาะนะครับยี่สิบสอง ศูนย์ เจ็ด สาม ศูนย์คนที่คุยชื่อโอ๊ตเขาชอบหนูจริงจังไหมนะครับไพ่ขึ้น Tower นะครับหนูอย่าไปคาดหวังเยอะนะครับยกเว้นแต่เขาเป็นเจ้าของเป็นหนึ่งชาวต่างประเทศแต่เนี้ยชื่อโอ๊ตไม่ต่างประเทศแล้วแหละสองเขาเป็นเจ้าของธุรกิจที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์หรือสามคือ เป็นเจ้าของหรือทำงานที่เกี่ยวกับโรงพยาบาลหรืออ่าเป็นเต็นท์รถหรืออสังหาริมทรัพย์ถ้าเป็นพวกนั้นหนูคบเขาได้แต่ถ้าหนูไม่เป็นอย่างเช่นนั้นหนูอีกไม่นานหนูก็เขาก็ต้องทางใครทางมันนะครับเพราะไพ่ขึ้น The Tower ขออภัยนะที่ต้องตอบอย่างนี้อาจจะไม่โดนใจหนูนะครับนะครับ นะคุณชมพู่สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้คุณชมพู่นะครับรักๆนะครับคุณชมพู่นะครับรักๆนะครับ หนูจ๋าหนูกับแฟนนะครับยังไงก็เลิกลากันนะครับบอกพัดไม่ได้ตอบด้วยความรำคาญนะหนูปีจอหนูอิงดวงหนูต้องเป็นพุ่งเป้าหมายที่การเรียนและการศึกษานะลูกนะคะ นะครับคนรักเก่าจะกลับมาไม่มีที่นี่อย่าคนรักเก่าจะกลับมาไหมให้ดูภายในสี่เดือนนี้นะครับสองเดือนไม่ได้เพราะไพ่ขึ้นดาบดาบมีสองคมดาบละสองคมให้ดูภายในสี่เดือนนี้นะครับหนูต้องพิมพ์ทุกครั้งให้ชัดเจนนะครับอย่าขี้เกียจนะลูกนะครับพิมพ์คำถามที่ก็สองก็สองยี่สิบสี่คือชีวิตชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์มาให้ชัดเจนนะครับขอบคุณน้องบุ๊กน้องบุ๊กไปไหนน้องบุ๊กน้องบุ๊กเข้ามาทักทายกันน้องบุ๊กน่ารักมากเลยนะครับนะครับน้องบุ๊กเป็นคนที่น่ารักนะครับนะครับ นางรวยมากมาก <laughs> แต่ก็นับถือกัน มีคำถามที่สองถามได้สิคำถามที่สามก็ถามได้ท่านเดือดร้อนท่านอย่าคิดเรื่องการเงินกับผมท่านไหนที่เดือดร้อนอย่าเกรงใจ เฮ้ยวันนี้ผมจัดเต็มอย่าเกรงใจแต่ท่านกดไปกดติดตาม subscribe สั่นกระดิ่งช่อง YouTube Channel ด้วยช่วยเป็นกำลังใจช่อง YouTube Channel เพราะ YouTube Channel เนี่ยเป็นการดูดวงย้อนหลังไงบางทีท่านนึกไม่ออกเฮ้ยจำได้ว่าดูวันนี้วันนี้ท่านสามารถไปดูย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube Channel นะครับชื่อว่าหมอภัทรยี่สิบสี่โคราชไงนะอย่าลืมกดติดตาม subscribe สั่นกระดิ่งช่องครูภัทรด้วยนะครับเนาะเนาะ นะครับอย่ามองแค่การเงินสิครับหมอภัทรถึงจะปักหมุดมาให้ทุกคนร่วมบริจาคค่าอินเทอร์เน็ตค่าอาหารน้องหมาน้องแมวแต่ไม่ได้บังคับนะเพราะว่ายุคโควิด สิบเก้า มาเนี่ยท่านมีหน้าที่คือท่านหนึ่งคำถามหนึ่งแชร์สองคำถามสองแชร์สามคำถามสามแชร์นะครับประมาณนั้นนะครับการแชร์ Facebook สาธารณะไม่ถูก ไม่ถูกสแปมแต่การแชร์ลงกลุ่มโปรดระมัดระวังอย่าแชร์เกินสามกลุ่มและแชร์เป็นกลุ่มที่ลงได้เท่านั้นนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับนะครับฉะนั้นอย่าเกรงใจ จัดเต็มนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับนะครับ คำถามที่สองนะครับคุณคุยกับคนชื่อโอ๊ตเรื่องการเงินที่ช่วยเหลือกันใช่ไหมครับลองคุยดีๆนะลองคุยดีๆนะยังพอมีสิทธิ์ลุ้นอยู่บ้างนะครับนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะส่วนไอ้ส่วนเนี่ยถามว่าเขารักเราชอบหวังหรือเขาช่วยเหลืออะไรแล้วบ้างลองดูไปก่อนนะครับถามว่าทำไมต้องลองดูไปก่อนเหมือนเขาก็ยังไม่ค่อยชัวร์กับเราเท่าไหร่แต่ว่าอย่าไปอย่าไปกล่าวหาว่าเขาเป็นคนที่แย่แต่มองดูว่าเขากำลังแบบอยู่กลางๆมีเดียมกลางลังกะเลอยู่ฉะนั้นลองผู้ชายนะทุกคนแม่งแพ้ปากหวานป่ะถ้าผู้หญิงนะเอาใจใส่หน่อยนะรู้จุดอ่อนนะโอ้ยผู้ชายแม่ง ผู้ชายนะถ้าผู้หญิงทำอาหารเป็นหน่อยนะโอ้ยมันรักตายเลย นั่นคือสิ่งที่บอกไว้ นะครับหนูอิงขาเรื่องของแฟนหนูมีโอกาสที่จับทางใครทางมันนะลูกนะครับ นั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ หนูเมธานีนะครับตั้งคำถามให้ชัดเจนนะลูกนะหมอครับไม่ได้รำคาญหนูนะแต่หนูต้องตั้งคำถามให้ชัดเจนนะคะยี่สิบสี่คือชีวิตคุณแตงวันเสาร์ที่ยี่สิบสอง สี่แปดความรักนี่รุ่นลูกเลยเนี่ยมีแฟนแล้ว มีแฟนแล้วมันก็ดีแค่ประเดี๋ยวประดาวอะลูกนะเพราะว่าดวงชะตาของหนูยังไม่ผ่านเกณฑ์อายุยี่สิบปีนะครับฉะนั้นมีแฟนแล้วมันหนูก็แค่อายุประมาณแค่สิบสี่ สิบห้าปีฉะนั้นมีแฟนแล้วตราบใดที่หนูยังไม่ผ่านยี่สิบปีมันก็มีโอกาสที่ระหองระแหงและโอกาสที่จะเลิกกันหรือแตกหักกันหรือทะเลาะหรือขัดแย้งกันแน่นอน นะครับฉะนั้นหนูโฟกัสไปที่การเรียนและการศึกษานะตั้งใจเรียนนะรู้นะลูกการเรียนมีสองอย่างนะการเรียนทางโลกกับการเรียนกับการเรียนทางทางทางในเรียนนะครับการเรียนทางโลกหมายความว่าหนูต้อง รู้จากพัฒนาการหนูต้องหาความรู้ในโลกโซเชียลมี YouTube ไหมเปิด YouTube หา ในเรื่องที่เราถนัดแล้วลองตั้งใจทำดูนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกหรือ Facebook เราดูว่า มันจะมีอย่างลูกสาวของครูพัฒน์เนี่ย เก่งมากนะครับตกแต่งภาพโคตรเก่งนะครับแล้วลูกสาวหมอพัฒน์ก็ดูดวงเก่งมากนะครับนะดูดวงไพ่ยิปซีโคตรเก่งนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้แล้วก็ แต่งแต่งภาพเก่งมากแล้วก็เก่งหลายอย่างเรียนก็ เรียนก็เก่งเกรดเฉลี่ยก็เก่งเป็นแล้วก็นิสัยโคตรดีโคตรเป็นผู้หญิงนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ ยิปซีคือชีวิตคุณแตงนะครับวันเสาร์นะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะหนูต้องตั้งใจเรียนนะครับนี่นี่ไงแอมยิปซีคือชีวิตแอมนะครับวันจันทร์ที่ สิบเก้า ศูนย์สี่ สามหก ปีละกา ชีวิตคู่จะแยกทางกันไหมนะครับไม่กล้าบอกอย่างนั้นแต่ถ้าทะเลาะกันอาจจะห่างกันสักพักนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้อีฟคะหนูต้องพิมพ์คำว่ายิปซีคือชีวิตตามที่ชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาให้ชัดเจนนะวลินทิลานะลูกนะเชื่อเถอะรักตัวเองดีที่สุดนะลูก <coughs> หนูเข้าไปที่เพจครูพัฒน์นะทุกคนเข้าไปที่เพจครูพัฒน์นะครับเพจครูพัฒน์นะครับมันจะมีคำคมอยู่เป็นระยะนะไปกดปุ่มไข่ปลาสามปุ่มนะกดถูกใจเสร็จแล้วไปกดปุ่มครับไข่ปลาสามปุ่มแล้วกดติดตามนะกดซ้ายหนึ่งครั้งกดขวาสองครั้งนะครับกดขวาครั้งแรกคือติดตามเป็นคนตัวแรกกดข้างบนคือหมายถึงว่า แจ้งข่าวแจ้งการตัดแจ้งการเตือนนะครับนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับหมดหรือยังครับหมอพัฒน์จะได้ลงสุขภาพไม่ค่อยดีนะครับขอบคุณนะครับสำหรับคนที่โอนเงินมาช่วยค่าอาหารน้องหมาน้องแมวนะขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับน้องบุ๊กอ๋อน้องบุ๊กมาแล้วน้องบุ๊กคิดว่าจะไปถามพี่แล้วนะครับน้องบุ๊กโอ้น้องบุ๊กดีเป็นวัยหนุ่มหน้าตาดีนะอ่า ไม่รู้สิโปรไฟล์สวยนะน้องบุ๊กเป็นผู้ชายที่โปรไฟล์สวยนะอ่ะกดหัวใจรัวๆนะครับน้องบุ๊กกดว้าวๆแล้วกดหัวใจรัวๆให้ครูพัฒน์หน่อยนะน้องบุ๊กอย่าลืมมีกดติดตามอมยิ้มทาโร่ไดอารี่ด้วยนะครับนะในเรื่องของความรักนั้นนะต้องต้องเจอตัวยงนะอมยิ้มทาโร่ไดอารี่นะน้องบุ๊กนะ <laughs> ทุกคนไปกดได้นะเนาะแต่ลูกสาวหมอพัฒน์อาจจะไลฟ์อาทิตย์ละครั้งสองครั้งอาจจะไม่ไลฟ์บ่อยนะครับเพราะว่านางมีงานเยอะเดี๋ยวงานตกแต่งภาพกราฟิกอะไรต่างๆนะครับนั่นคือสิ่งบอกไปนะครับนะครับ น้องบุ๊กถามว่ายังไงลูกนะครับบุ๊กนะครับยี่สิบสามกุมภาพันธ์ปีฉลูนะครับบุ๊กครับขาดวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับลูกนะยี่สิบสามกุมภาพันธ์ราศีกุมนะปีฉลูนะผมเป็นนักศึกษากำลังเรียนจบวิศวะอยากถามเรื่องงานในอนาคตอ่าน้องบุ๊กครับ คนเราโดยส่วนใหญ่เวลาจบมาปุ๊บเนี่ยงานมันหลากหลายบางคนจบแล้วก็ลาออกจบแล้วส่งงานเพื่อที่ up level จะอัพเกรดเงินเดือนเราแต่น้องบุ๊กเนี่ยบอกตรงเลยนะครับน้องบุ๊กตั้งใจนะครับถ้าเป็นคนดีของสังคมและพุ่งเป้าหมายไปสิ่งที่สำเร็จแล้วใช้ชีวิตแบบ medium แบบทางสายกลางของพระพุทธเจ้าแล้วต้องเป็นคนดีกับสังคมนะน้องบุ๊กพยายามสร้างโปรไฟล์อัปเกรดเลเวลตัวเองด้วยน้องบุ๊กครับอนาคตของน้องบุ๊กนี่ดีมากเรื่องหน้าที่การงานนะครับได้งานเงินเดือนค่อนข้างที่จะสูงนะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้ ไม่ต้องถามพี่ว่างานเกี่ยวกับอะไรนะ เราไปสมัครงานที่เราถนัดก่อนเลยก่อนนะคะคือพี่ไม่ใช่เทวดาพี่แค่เป็นผู้สื่อสารแต่พี่บอกว่าน้องบุ๊กนะไพ่ขึ้นเนี่ยเป็นไพ่เหรียญใหญ่มากน้องบุ๊กจะได้งานที่ดีๆแน่นะครับน้องบุ๊กน้องจบอะไรล่ะลูกจบวิศวะอะไรคือคือคือเพื่อนเพื่อนพี่จบสายวิศวะทั้งหมดไง มีพี่เนี่ยเรียนจบพอพอจบพอจบไออิเล็กทรอนิกส์เสร็จปั๊บพี่ก็ไปต่อปริญญาที่รามคำแหงไปเรียนกฎหมายต่อไง นะตอนสมัยเรียนนะครับนั่นคือที่บอกไว้แต่พี่กำลังบอกว่าอ่านะครับฟังนิดนึงนะครับคนวันอาทิตย์นะครับหมอภัทรเป็นคนวันอาทิตย์นะต้องเป็นผู้ให้ให้เยอะเพราะคนวันอาทิตย์เนี่ยบางคนทำบุญคุณไม่ค่อยขึ้นทำดีมักจะไม่ค่อยได้ดีแต่ถ้าเราเข้มแข็งไปคนวันอาทิตย์นะมักจะทำอะไรมักจะมีความโชคดีและความสำเร็จรออยู่เสมอแต่คนวันอาทิตย์นิดนึงนะบางคนคำว่าความจริงจังจริงใจพออายุมากขึ้นแบบหมอภัทรเนี่ยแต่เริ่มปากหมาแล้วพูดตรงเกินไปคนไปชอบพูดเชือดเฉือนเขาพูดเหมือนเหยียดเขาอะนี่คือคนวันอาทิตย์นะนั่นคือสิ่งที่บอกไปจริงๆน้องบุ๊กยังไม่เคยเจอวันที่หมอภัทรอารมณ์ร้ายๆเวลาหมอภัทรพูดดูดวงไปบางครั้งเหยียดเลยนะ คือคือพยายามปรับลดลงอะ คือบางทีเราความความหวังดีของเราแหละแต่คนอื่นเขาฟังไม่ออกเขาคิดว่าไอ้เฮียไม่เหยียดกูจังเลยว่ะอะไรเงี้ยนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ พระจอมเกล้านครเหนือนะครับอ๋อ พระจอมเกล้านครเหนือใช่ไหมครับเพื่อนเพื่อนเพื่อนจบวิศวะเยอะมาก ทั้งพระนครเหนือแล้วก็ทั้งพระจอมเกล้าธนบุรีนะครับนะแล้วก็นะครับพระจอมเกล้าลาดกระบังนะนะลาดกระบังก็โอ้โหลาดกระบังก็เยอะธนบุรีก็เยอะนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ นะครับคลองหกก็เยอะ อันนี้เรื่องจริงนะเพื่อนหมอภัทรเป็นสายเป็นสายวิศวะกันซะส่วนมากนะครับเพราะว่าเป็นเด็กเทคนิคไง เด็กเทคนิคนะวิทยาลัยของเราเทคนิคนครราชสีมาไม่รู้มันเปลี่ยนหรือยังวะ <laughs> นะครับนะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่นะน้องบุ๊กนะครับ จงเป็นคนดีแล้วน้องบุ๊กจะเจริญคุยกับน้องบุ๊กยาวหน่อยนะครับนิดหนึ่งนะครับนะอ้าวน้องบุ๊กครับมีคำถามที่สองเดี๋ยวถามมาเนาะเอาเป็นว่าหนูมีความโชคดีจบมาหน้าที่การงานมีโอกาสที่เจริญรุ่งเรืองนะครับในอนาคตนะครับแต่เรื่องของอนาคตคนเราต้องทำปัจจุบันให้มันสมบูรณ์แบบนะครับทำทำในสิ่งที่ดีงามนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับกดไลค์กดแชร์ไปนะครับลูกสาวหมอภัทรไม่แน่ใจว่ามันจะเรียนวิศวะไหมไม่แน่ใจนะ คือลูกสาวหมอภัทรเป็นคนที่น่ารักไง หมอเห็นเม้นหนูไหมสนิมสร้อยไม่เห็นครับเดี๋ยวพิมพ์มาใหม่เลยลูกนะพิมพ์มาใหม่เลยนะพิมพ์มาใหม่เลยนะครับไม่เห็นจริงๆก็ต้องขอโทษนะอ่ะเห็นแล้ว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 เมื่อกี้คุยกับน้องบุ๊กยาวหน่อยอ่ะมาแล้วเห็นสนิมนะสนิมสร้อยนะครับเกิดปีสองเจ็ดนะคะแชร์แล้วค่ะยี่สิบสี่คือชีวิตค่ะสิบเจ็ดสิงหาสองเจ็ดหนูปีอะไรคะช่วยจุลุขานสนิมสร้อยไม่เห็นบอกบอกพัดแล้วคำถามหนูอยู่ไหนล่ะคะ <laughs> เดี๋ยวพิมพ์คำถามมาเลยนะนะครับหนูบอกพัดแล้วนะอ่ะปีสี่เจ็ดปีว่าแฟนเก่าจะกลับมาไหม อี วี อี โอ้รุ่นลูกเลย อี วี อี คะความรักของหนูนะคะบวกไปอีกห้าปีค่ะความรักหนูจะมีหลากหลายเข้ามามาก ฉะนั้นแฟนเก่าอาจจะมาวิบวิบวับวับนะหนูอายุประมาณตอนนี้หนูปีเกิดปีสี่เจ็ดใช่ไหมหนูเกิดปีสี่เจ็ดตอนนี้อายุประมาณสิบห้าย่างเข้าสิบหกปีฉะนั้นบอกเลยหนูจะมีความรักที่หลากหลายฉะนั้นอย่าไปคาดหวังเรื่องแฟนเก่ามากหนูยังมีคนที่เข้ามาในประสบการณ์ชีวิตอยู่หลายคนฉะนั้นเป็นผู้หญิงต้องรักตัวเองนะคะ ปีเดียวกันกับลูกสาวลูกสาวเกิดสามมีนานะสี่เจ็ดนะครับปีวอกนะฮะแต่เคยบอกลูกสาวหลายครั้งว่า ถึงมีคนจีบเยอะนะแต่บอกลูกสาวตลอดเวลาว่ามึงอย่าไม่ใช่พูดมึงกับเขานะไม่ไม่ใช่พูดมึงใส่เขานะแต่บอกว่าแต่กำลังเปรียบเทียบว่ามึง ต้องหาคนที่ไม่บ้าเล่นเกมไม่ใช่คนเล่นเกมไม่ดีนะแต่หาคนที่มีโครงสร้างของหน้าที่การงานและการกระทำและวางเป้าหมายก่อนมึงดูซิมึงไปเรียนกับใครมึงไปเรียนจากกูรูดังๆทั้งนั้นเลยคือลูกสาวเป็นคนที่ติดตามไลฟ์โค้ชดังๆนะครับไลฟ์โค้ชมีประโยชน์นะอยู่ที่เราจะเลือกนะ ถ้าอย่างไอ้น้องบุ๊กมันมีรุ่นพี่เราอะ ชื่อครูนิดหน่อยออฟฟิศแม็กน้องบุ๊กไปติดตามนะไม่ต้องไปเสียเงินนะไปติดตามครูนิดหน่อยออฟฟิศแม็กนะ นะเป็นรุ่นพี่วิศวะนะไปติดตามไว้เลยนะคนนี้ปรมาอาจารย์ขั้นเทพเลยนะ แล้วน้องบุ๊กจะพัฒนาตัวเองไปประสบความสำเร็จเยอะน้องบุ๊กไปติดตามครูนิดหน่อยออฟฟิศแม็กนะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับแม่สนิมครับคำถามคืออะไรครับแม่สนิมครับแม่สนิมครับคำถามคืออะไรคะอุ้ยวันอาทิตย์เหมือนกันเลย อี วี อี อี วี อี นะครับเรื่องของความรักหนูอย่ามีอายุถ้ามีความรักช่วงนี้มันคนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยส่วนมากความรักจะเริ่มดีขึ้นหลังอายุยี่สิบปีขึ้นไปนะครับความรักตอนนี้มามันมันโดยเฉพาะผู้หญิงไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่นะครับ นะกดไลค์กดแชร์นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับขอจะรัวๆนะครับอ่า ประกาศนะครับมีช่องทางร่วมช่วยค่าอินเทอร์เน็ตครับศูนย์ สาม ห้า สาม แปด ห้า สาม สอง สาม หกนะครับอ่าแล้วก็เบอร์พร้อมเพย์นะครับนะ เบอร์พร้อมเพย์เบอร์อะไรวะศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด เก้า สาม เก้า แปดดูข้างล่างที่ปักหมุดไว้แค่นั้นนะครับเอามาแล้วแม่หมอคนสวยมาแล้วนะครับแม่หมอคนสวยอยู่แล้วนะครับแชร์แล้วนะครับแม่หมอคนสวยว่าไงมิกินะครับแม่หมอคนสวยมิกินะครับแม่หมออันนี้ก็ดูดวงแม่นนะครับเอ่อเกิดวันพุธนะครับกลางวัน สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับเมถุนนะครับทุกคนที่เข้ามาทางนิยมดวงนะสามารถไปติดตามแม่หมอมิกิหรือดูดวงกับแม่หมอมิกิได้นะครับแม่หมอมิกิเข้ามานะครับปีชวดอายุ ยี่สิบสาม ย่างเข้า ยี่สิบสี่ ปีนะความรักเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้โสดใช่ไหมสี่ไม้เท้า อีกหน่อยความรักจะมีรูปมีร่างมากขึ้นนะครับเดี๋ยวให้หมดโควิดไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะมีคนดีๆเข้ามาลองดูนะครับปีนี้อาจจะไม่สวยเรื่องของความรักแต่ไม่แน่ปลายปีถึงปีหน้าอาจจะมีความรักเข้ามาดีนะเพราะสี่ไม้เท้าเข้ามาแล้วนะครับแปลว่า หนูต้องเปิดโปรไฟล์แล้วทำโปรไฟล์ให้ตัวเองตะมุตะมิสวยใสสะอาดไว้ก่อนนะหนูจะเจอความรักที่ดีๆเข้ามานะจ๊ะหนูมิกินะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะขออนุญาตลง section ที่ห้าของ YouTube Channel นะทุกคนอย่าลืมไปกดติดตาม Subscribe สั่นกระดิ่งช่อง YouTube Channel นะครับนะครับนะฮะนิดนึงน้องแม่สนิมสร้อยเวลาเราตั้งคำถามแล้วคนสวยคนสวยอย่ามาเสนอหมอพัดอย่างนี้นะลูก หมอพัดเตือนนะครับลูกเวลาเราตั้งคำถามกับหมอพัดเนี่ย เราเหมือนกับว่าเราเอาไข่มาให้หมอพัดเราเอาปลามาให้หมอพัดแล้วแล้วไม่บอกหมอพัดเลยว่าเฮ้ยหมอพัดเนี่ยแกจะต้องทำต้มยำกุ้งนะหรือแกจะต้องเอาไข่ทอดไข่เจียวนะสิ่งที่หมอพัดกำลังเปรียบเทียบหนูว่าเวลาหนูถามการเงินหรือความรักหนูต้องถามทีละหนึ่งข้อและเวลาถามการเงินหนูต้องบอกด้วยว่าการเงินสถานภาพอย่างไรช่วงไหนความรักหนูต้องบอกด้วยสถานภาพโสดหรือไม่โสดมาทีละหนึ่งข้อหนึ่งคำถามนะครับหมอพัดรออยู่นะครับหนูต้องชัดเจนก่อนนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับนะครับสู้ๆหนูมิกิหนูไอเรื่องของศาสตร์และศิลป์เรื่องยิปซีอ่ะมันไม่นิ่งนะลูกถ้าเราถนัดสิ่งใดเนี่ยบางครั้งเราทายไพ่ตัวเดียวกันแต่ไม่เหมือนกันนะลูกนะแต่ว่าจิตเราต้องนิ่งถ้าเรามีความรู้สึกว่าเรามีความมั่นคงอะไรต่างๆแล้วหนูจะไปได้ไกลในเรื่องของยิปซีสู้ต่อไปนะลูกนะอีกหน่อยหนูจะเป็นแม่หมอที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะคะหนูมิกินะคะนะคะอ่ะอันนี้ลงก่อนนะครับช่อง YouTube นั่นนะฮะ